สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นงานเสื้อแฟชั่นเน้นไซส์ L นะคะ เป็นงานเมกาล็อต SP ค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลราคา 5,000 บาทจำนวนตัวอยู่ที่ 200-250 ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 20 บาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราบอกลูกค้าไว้แล้ว เราสัญญากับลูกค้าไว้แล้ว
ค่ะ ว่ายังไงคะน้ำค่ะ
ทั้งวันค่ะ วันนี้ทั้งวันค่ะลูกค้าจ๋ากับโปรโมชั่นของเดือนธันวาคมค่ะลูกค้าจ๋าราคานี้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
จาก 5,000 บาทเราไม่ขายค่ะ
ค่ะ
5,000 บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เราขายเพียง 3,500 บาทค่ะ ขายเพียง 3,500 บาทจ้า จากปกติค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณ 20 บาทต่อตัว เหลือเพียง 14 บาทค่ะ
บอกไม่ผิดใช่ไหมคะน้ำค่ะต้นทุนเหลือเพียง14บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคเราจ่ายยอดเพียง
ไม่ผิดค่ะ
3,500 บาทเท่านั้นนะคะได้ส่วนลดทันทีเลยนะคะลูกค้าจ๋า 1,500 บาทจากต้นทุน20บาทนะคะลดเหลือ14บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลดเหลือเพียง 14 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าค่ะหมวดนี้ขอบอกรหัสได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอบอกรหัสได้ไหม
ได้ค่ะ
หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋า BUC
หนึ่ง
177U
ค่ะ
BUC 177U ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมเสื้อรวมแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าเน้นประมาณไซส์
ค่ะ ค่ะ
M ไซส์ L เน้นเป็นไซส์ L เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
เยอะๆนะคะลูกค้าจ๋ามีไซส์
ค่ะ
M ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้าเลยผ้าคอตตอนผ้า silk ผ้าชีฟองค่ะลูกค้าจ๋าคะมา
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
5,000 บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
ไม่ขายเลย
ไม่เอาไม่ค่ะโอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้
บอกราคาตอนนี้
เหรอ 5,000บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าเราขายเพียง
บอกราคาตอนนี้ ค่ะ
3,500 บาทจ้า
3,500 บา ท อุ้ยกระดิ่งกระดิ่งเกือบไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้
มีคนทิ้งกระดิ่ง มีคนทิ้งกระดิ่ง
กระดิ่งเกือบไม่ทันเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเหลือ 3,500 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับบัคเรานะคะลูกค้าจ๋าง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าครบยอด 20,000 นะคะถ้าเป็นรายการโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าได้ส่วนลดตามป้ายเลยนะหรือลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ที่ยังแบบว่ายังไม่ได้ซื้อรายการที่เป็นโปรโมชั่นอยากได้รายการปกติลูกค้าจ๋าซื้อ 20,000 ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทนะคะ
ไม่ช่วยด้วย
โอ้ย ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยด้วย
ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยด้วยจะสุดที่ตรงไหน
ค่ะ
อ่ะเรือค่ะสมาชิกแล้วนะคะ1กระสอบก็จ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
1กระสอบก็จ่ายเพียง 3,500 บาทเเท่านั้นค่ะ แต่ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก 6 กระสอบค่ะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
จ่ายเลยในราคากระสอบละ 3,500 บาทเท่านั้น เป็นแล้วเป็นเลยด้วย เป็นแล้วไม่มีวันหมดอายุค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นตั้งแต่วันนี้อีก 10 ปี 20 ปีอีก100 ปีข้างหน้าก็ยังเป็น หรือใครที่เป็นสมาชิกตั้งแต่
ค่ะ
14 ปีที่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าขอแค่จำชื่อจำเบอร์โทรได้ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นสมาชิกอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนั่นเองนะคะลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้เลยนะหรือว่าอยากไปลุ้นเองนะคะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะถ้าเป็นสมาชิกก็อย่างที่แจ้งค่ะ 3,500 บาทนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลิศนะ
สวยเลย
เป็นเกรด A ด้วยค่ะพี่มิ้นจ๋าตัวนี้นะคะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ
ค่ะ
5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอ
ค่ะ
ใครอยากขายงานแฟชั่นนะ ใครอยากเปิดตลาดงานเมกาค่ะ ตัวนี้เลยแนะนำตัวท็อปตัวฮิตค่ะ วันนี้มาจัดโปรให้แล้ว
ค่ะ
ปกติค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าก็ขายดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้อีกค่ะลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ค่ะ
มีไม่เยอะนะใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ สินค้ามีไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นสมาชิกอยู่แล้วรีบเก็บรีบตุนได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานที่แบบว่าเป็นงานท็อปนะเราเอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ รหัสอีกรอบจ้ะพี่มิ้นค่ะ
รหัส BUC
177U จ้าใคร 177J ไม่พอขาย
177U ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาหมวดนี้ไปเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ เอาไปค้าไปเสริมกันได้เลย
ได้เลยค่ะ
BUC 177U ค่ะ ลูกค้าจ๋าชื่อนี้ใครๆก็รู้จักนะคะสำหรับงานรวมเสื้อแฟชั่นเมกาของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะให้ด่วนให้เร็วให้ไวเลยนะคะเช็คสิทธิ์ของตัวเองก่อนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาจริงๆ ถ้าเป็นราคาเต็มก็คุ้มแล้วนะ
คุ้มจริง
ต้นทุนประมาณ 20 บาท
ใช่ค่ะ
ราคาเต็มต้นทุนประมาณ 20 บาทก็คุ้มแล้วลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเหลือเพียงประมาณ 14 บาทต่อตัวเท่านั้นสุดคุ้มจริงๆ
ค่ะ
ดูค่ะ หลากหลายสีสัน
อุ้ยสวยนะ
เป็นแบบสีเล็บเปียอุ้ยทำไมญี่ปุ่นเป็นงานอเมริกานะ แต่ญี่ปุ่นง่ายเลยสวยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะมาอยู่ในนี้เลยลูกค้าจะเป็นงานรวมแฟชั่นค่ะ
อะไรจ๊ะ
เป็นงานรวมแฟชั่นนะคะลูกค้าจะสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยจากต้นทุน20บาทวันนี้ลดเหลือ14บาทสำหรับสมาชิกบัคนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วไซส์ก็ดีด้วยลูกค้าจ๋าไซส์ประมาณไซส์
ดีเลยค่ะ
L ขึ้น
ค่ะ
มองไม่ออกยังไงไซส์พี่มินสตาร์ทเริ่มต้นค่ะลูกค้าจ๋าจบด้วยไซส์ประมาณนั้นนะคะลูกค้าจ๋าไซส์บ้านเราไซส์สายบ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าเรามันเมืองแห่งของกินนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเมืองชาบ
ไซส์นี้ขายดีเมืองูชาบูเมืองหมูกระทะนะคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้ขายดีมากลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะอุ้ยตัวนี้สวยจังเป็นของฮอลลิเตอร์นะคะเป็น
โอ้โห
crop นะคะ
แบรนด์เยอะเหมือนกันนะคะลูกค้าจากแบรนด์มีค้ามาอยู่ในนี้เลยนะคะโอนาวีมีมานะคะ
ใช่ค่ะ
Forever 21มีมานะคะบานาน่ามีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะหลากหลายกลุ่มนะ มีตั้งแต่กลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนค่ะลูกค้าจ๋าแต่จะต้องไปคัดแยกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แยกกลุ่มนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรด A อยู่แล้วนะคะ สามารถเอาไปขึ้นไม้แขวนขายได้เลยขายรวมๆกันได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าไปคัดแยกอย่างที่น้ำแจ้งก็ได้นะคะ ลูกค้าจะแยกเป็นประเภท แยกเป็นหมวดหมู่สินค้าได้เลยนะคะ อยู่ในนี้ต้นทุน 14 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าเอาไปขายเลยนะตัว 89
อ่ะได้
ตัวละ 100นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจจะอัพทำราคาที่สูงขึ้นได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้านะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าแต่เลิศจัง
มอชิโม่ค่ะ
ผ้าคอตตอนก็มา ผ้าซิลผ้าชีฟองก็มานะคะลูกค้าจากคะมาเลยเรื่องแฟชั่นก็คะมีทั้งเป็นแบบคลุมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแบบสวมนะคะมีทั้งเป็นแบบเชิ้ตนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายเลยนะคะเยอะมากนะแฟชั่นดูค่ะปัดลงปัดไหลนะคะลูกค้าขาหลากหลายมากในนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 เยอะจริงค่ะ ใช่ค่ะเป็นเชิ้ตเป็นแฟชั่นเป็นแบบว่ามีทั้งวัยรุ่นวัยแม่บ้านเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ CF ได้เลยนะสมาชิกจ่าย 3,500 บาทเท่านั้นสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าหรือเป็นลูกค้าใหม่นะคะซื้อ7กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าก็จ่ายยอดในราคา 3,500 บาทต่อกระสอบได้เลยนะคะ
6 กระสอบพอพี่วินค่ะ6 กระสอบก็ได้
6 กระสอบเหรอ โอ้ยบวกเลขเกิน
6 กระสอบก็ได้ <laughs> บวกเล็กเกินแต่ว่าถ้าใครจะซื้อ7ก็ดี
บวกเลขเกิน ดีค่ะ
เพราะว่าสินค้ามีไม่เยอะซื้อเก็บซื้อตุนไว้ลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะสำหรับสมาชิกนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อแบบว่าเอาไปขายช่วงนี้ได้เลยนะใกล้หน้าเทศกาลแล้วนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อสินค้าของบัคเรานะคะรีบซื้อได้เลยนะคะเพราะว่า 25 นี้นะคะลูกค้าจ๋าบางขนส่งบางพื้นที่อาจจะไม่กระจายสินค้าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอุ๊ยขอฝากอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
สำหรับวันที่ 12 เดือน 12 นี้ลูกค้าจ๋าขอฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องวันที่
ค่ะ
12 เดือน 12 นี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
12 12 แต่ว่าจะจัดโปรเป็นอะไรจะเป็นราคาพิเศษหรือว่าจะเป็นชุดแถมหรือว่าจะเป็นซื้อเซ็ตกลุ่มซื้อเซ็ตรวมอันนี้เรายังไม่ได้ระบุแต่บอกเลยว่าโปรนี้ว้าวมา
ค่ะ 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 ใช่ค่ะว้าวจริง
ก ว้าวจริงว้าวมาก
ว้าวเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ฝากติดตามด้วยน้องวันที่ 12 เดือน 12 นะคะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าแบบว่าอยากให้ลูกค้ามาเกาะหน้าจอไว้ตลอดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าโปรโมชั่นเราชอบแอบมาตลอดเลยอะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
แอบมาจริงๆแล้วพนักงานก็ไม่สามารถเอฟได้ด้วยนะ
แอบมามากนะลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ
ได้แต่มองตาลูกค้าตาปิบๆว่าทำไมสวยจังทำไมอยากได้จังนะคะลูกค้าจะฝากไว้ด้วย
ค่ะ
12 เดือน 12 นะคะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ลูกค้าจ๋า F กระสอบนี้ก่อนรับหมวดนี้ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าสมาชิกรับจ่าย 3,500 บาท 3,500 บาทต้นทุนเหลือ 14 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ต้นทุน14 บาทพี่มินหนูจะไปขายละ3ตัวร้อยดอก
ค่ะ ค่ะ ได้
ขาย2ตัวร้อยก็ได้
ได้
ขายตัว79ก็ได้
ได้
ขายตัว89เอา
ได
แต่ว่าหนูบอกเลย2ตัวร้อยคือคุ้มลูกค้าจ๋าหรือว่าตัวละ89ก็คุ้มหรือใครที่ขายกลุ่มตลาดที่แบบว่าสามารถอัพราคาได้เอาไปซักเอาไปรีดอัดกีบหอ
้ คุ้มเลย ใช่ค่ะ
มลูกค้าจ๋าตัวละ100บวกได้นะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะริดคาร์บอนค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เขามีเยอะเลยนะลูกค้าจ๋ามอสโมมีมาริดคาร์บอนมีมาบานาน่ามีมานะคะลูกค้าจ๋า
ปาร์แบน ไม่น่ารัก
โอนาวีมีมานะคะอุ้ยสีเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยไม่ตั้งใจหยิบนะ
โอนาวีก็มีมาเหมือนกันนะคะ
ปาร์ค่ะมาเลยค่ะแบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ แต่งลูกไม้แบบนี้ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะสีขาวๆแบบนี้ก็มีนะคะอ่ะลูกค้าค่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเสื้อแฟชั่นเน้นไซส์ L นะคะเป็นงานเมกาล็อต SP ค่ะน้ำหนัก 45 กิโลราคา 5,000 บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ 200-250 ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ 20 บาทนะคะ แต่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะคะเดือนธันวาคมของทางบริษัท BUC นะคะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยค่ะในราคาปกติ 5,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่ขายค่ะเราขายเพียง 3,500 บาทค่ะ เหลือเพียง 3,500 บาทจ้า จากปกติค่ะลูกค้าค่ะต้นทุนต่อตัวนะคะประมาณ 20 บาทนะคะลดเหลือเพียง 14 บาทต่อตัวเท่านั้นจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีก2ช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ